ขออนุญาตยกเลิกนะ ยกเลิก KA นะ ยกเลิก KA เรียนแจ้งแล้วนะ
ไม่เข้าเงื่อนไข KA นะคะลูกค้า
ค่ะไม่เข้าเงื่อนไข KA นะ ยกเลิก KA เรียนแจ้งให้ทราบชัดเจนนะลูกค้าค่ะ30162 หากลูกค้าสนใจลูกค้าต้องกดปุ่มสีแดง แล้วกดปุ่มสีฟ้าหรือน้ำเงินเพื่อเป็นการยืนยันราคาลูกค้าพิมพ์ราคามาลูกค้าไม่ได้รถนะ ลูกค้าต้องกดมาก่อนนะคะอ่ะ มาค่ะสำหรับวันนี้เรียนตามเรียนแจ้งครบถ้วนแล้วนะ สีไม่ตรงนะลูกค้าพิจารณาก่อนได้ไม่มีเป็นสีให้ผู้ประมูลได้ประกันแก้ไขเรื่องสีก่อนโอนเองและคันนี้ยกเลิก KA ไม่เข้าร่วมเงื่อนไขนะคะ มาค่ะรับได้เปิดราคาได้ราคานี้เปิดประมูลที่ 300,000 บาทค่ะ
300,000ค่ะ
300,000ลูกค้า 30162 ค่ะ กดปุ่มสีแดงมาก่อนนะคะเข้าร่วมมาชม อ่ะกดปุ่มสีแดงมาและปิดราคาได้เลย โอเคค่ะลูกค้าคะกดปุ่มเดิมเลยค่ะแข่งขันราคาได้ขอบคุณมากค่ะออนไลน์เปิดราคามาแล้วสตาร์ตามราคาได้ค่ะ300,000
ออนไลน์
บาท2,000 stop bid ได้ค่ะ302,000 stop bid มาค่ะ4,000ระเบียบ stop bid ได้6,000ระเบียบยกเลิก KA ยกเลิก KA นะไม่เข้าร่วมเงื่อนไขสีไม่ตรงนะลูกค้าสามารถแก้ไขเรื่องสีก่อนโอนเองด้วย308,000 10ระเบียบ stop bid ได้ค่ะ310,000 บาท stop bid มา 2,000ระเบียบ4,000ค่ะ314,000
ออนไลน์
stop bid มา314,000 314,000นับ1 314,000นับ 2 314,000 6,000 8,000หน้าลาน
นับหนึ่ง นับสองเปลี่ยนค่ะ
stop bid ได้ค่ะ318ให้ลานประมูล stop bid ได้ได้บริเชนได้ค่ะ318ให้ลานประมูลก่อนหน้าลานสกดใหม่ค่ะ318ที่หน้าลานยกมาก่อนได้มากกว่านี้กดใหม่ค่ะ318,000 318,000นับ1 20 ระเบียบออนไลน์320,000
นับหนึ่งออนไลน์
บาท320,000 บาทนับ1 2,000ระสบิดได้ค่ะ322นะเรือที่อยู่ที่ออนไลน์ค่ะ322,000ค่ะ4,000ระเบียบยกเลิก
ออนไลน์
KA เรแจ้งแล้วนะ324 stop bid มาค่ะ26ระเบียบ326,000 328,000ราคาสบิดได้30ราคาเปลี่ยน300,000 บาท2,000ราคาสู้ค่ะ322,000 stop bid มาค่ะ332ยกเลิก KA เรแจ้งแล้วนะ332,000 332,000นับ1 332,000นับ 2 332,000 4,000 6,000สองกดได้ค่ะ6,000
นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยนค่ะ
6,000 stop bid ได้ค่ะแน่ลานประมูล stop bid ได้336ให้ลานประมูลก่อนนะ3840ระเบียบ stop bid ได้ค่ะ340,000 บาทสตาร์ยกใหม่นะคะหน้าลานค่ะ340,000 บาทราคาตอนนี้ค่ะ340,000 บาท340,000 บาทนับ1 2,000 ระเบียบ
นับหนึ่งเปลี่ยนค่ะ
stop bid ได้ค่ะ342,000ด้านข้างนะคะ342,000 344,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ6,000ระเบียบหน้าลานประมูลค่ะ346หน้าลานประมูล346,000
เปลี่ยนค่ะ
346,000 8,000ออนไลน์ค่ะ348ออนไลน์ใส่ยกใหม่นะคะ348,000 348,000นับ1 348,000นับ2
นับหนึ่ง
50 50 52ค่ะเสื้อส้มนะคะ352,000
เปลี่ยนค่ะ
stop bid ได้ค่ะ352,000 352,000นับ1 352,000 นับ2
นับหนึ่งออนไลน์
4,000ราคาสู้354,000ค่ะ354,000นับ1
นับหนึ่ง
354,000นับ 2 354,000ราคานี้6,000 ระเบียบ
นับสอง เปลี่ยนค่ะ
stop bid ได้ค่ะ356 stop bid มา356,000 356,000นับ1 356,000นับ 2 358ระสบิดมาค่ะ358,000
นับหนึ่ง นับสอง
358,000นับ1 358,000นับ 2 358,000ที่ 30162 ค่ะ60ราคาเปลี่ยนสตาร์บิดได้360,000
นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยนค่ะ
บาท360,000 บาทนับ1 360,000 บาทนับ 2 360,000 บาทหน้าลานประมูลสตาร์ตามราคาได้เรเชียได้360,000
นับหนึ่ง นับสอง
บาท 2,000 ราคาสู้ออนไลน์ค่ะ362,000
ออนไลน์
362,000นับ1 362,000นับ 2 362,000ที่ออนไลน์นะ30162กับซื้อต่อตามราคาได้เรเชียนยกได้เลยนะ362,000ยกเลิก
นับหนึ่ง นับสอง
KA เรเจสีไม่ตรงนะ362,000 บาทราคาที่ลูกค้าออนไลน์30162 362,000 บาทออนไลน์ นับ3ไหมค่ะ
ตลกขายราคา 362,000 บาทอยู่ที่ออนไลน์นะ ปรับได้ 30162 ค่ะ 30162 นะ ประมาณ 362,000 บาท ขอบคุณค่ะคราวนี้แจ้งทราบนะ ยกเลิก KA ลูกค้าเนื่องจาก